เดี๋ยวผมไปโคงในเกมก่อน ผมไปโคงในเกมก่อน ซีซีมีปะวะ เดี๋ยวดูซีซีก่อนเอ้าซีซีมี100นึงพอดีเลย HXA Z นะครับผมชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ได้ไปครับผมแบ็กซลาตัวที่2นะครับ ไฟก้อนนะครับผมสลาตัวเนี้ยอีก สองบวก สองบวก ผมไม่มีเกมมาสเตอร์ปิยากาว่ะ ไม่มีเกมมา สวัสดีคนดูด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราเกมคนดูนะครับ พูดแม่นอนแล้วเหรอ ของแบบไป เอ้ยพาบัฟให้ผมเลย พาบัฟผมเลยพาบัฟผมเลย ผลไปบวกนู่นให้หมดไอ้อะ ผลย้ายของแป๊บ ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ ผมว่าบอทปูเนี่ยผมไม่ได้บอทไหนเลยสวัสดีคนดูด้วยนะครับ บอทกับปูนี่ควมนานใหม่บ้างในโคไล ในโคไลก็ จัด คุณราฟาเอลอยากเห็นเบอร์โน้ตหนึ่งผมมาดิ เดี๋ยวไป1-1กับ คุณอังสุมาลินเลย บอกคุณอังสุมาลินด้วยนะ เดี๋ยว ชวับ3-3แล้ววะ เดี๋ยวตั้งใจเล่นสักตัวเหอะไอ้ย่าเปลี่ยน ลูกพี่สวัสดีครับ ก็นั่นแหละคุณมิ้นมัน เขาก็คงแน่อยากให้เปิดกันเขาก็เลยเปิดมาเลยเปิดเหมืองแม่งเปิดมาเลย แอดมิน <laughs> skill แม่งอย่างเนืองเลย นี่แหละเหตุผลที่ว่าทำไมเราไม่เล่นซอสมาร์ท เพราะมันเป็นแบบนี้แหละ skill เตอร์ปิยากา วันนี้ไม่เห็นเล่นกันเลยไม่เล่นกันเหรอวันนี้ ใบชื่อเสียงอ่ะ มัน drop ง่ายอยู่นะ drop ง่ายอยู่ บอดปูอ่ะ drop ง่ายอยู่ โอ้เสียงรถจัง อ๋อเซิร์ฟจริง <laughs> สนุกกับวะอยากลองมาเล่นบ้างวะ ไปฟาร์มที่นนท์นะมั้งเนี่ยเปลี่ยนที่ฟาร์มละไป เยอะแยะไอ้ซิวอ่ะที่ฟาร์มเยอะแยะ เจอพวกพี่เทเลให้ร้องแอแอ ของคุณยูเฟกนะครับผมแล้วก็คุณเกิดมาและทนนะ ส่วนเงินสด100 บาทจำนวน10 รางวัลนะครับผมจะได้เป็นของคุณล็อกสตาร์คุณอังสุมาลินนะครับผมคุณเนโคไลแล้วก็ มันไม่ขึ้นหรอกจริง <laughs> มันไม่ขึ้นหรอก มือดี <laughs> ได้100นี่มา เกิน ของจริงผมบอกเลย เดี๋ยวชาไม่ให้พาใส่พาจะตึงๆฝึก ต้องไปฝึกบัฟใหม่ บัฟมิด บัฟแมนมิดดูดิ บัฟแมนมิดเฉย 5ที่เขาให้มานะมัน159ดิมันบวกเกต มันบวกเกตอะเดมันต้อง159คุณสุภกร2เวล อีก2เวล2เวล ไว้ก่อนเดี๋ยวบอดเครื่องหนู ขอบคุณที่แชร์ครับ <laughs> เฮ้ยมาดิโถมาหาตังค์ได้มาเล่นเลยลองมาเล่นดูก่อน หาตังค์ได้นะจริงๆเนี่ยเขารับกันเอ็มมา7 บาท7 บาท 10 บาท แบ็กซลานะครับผมจำนวน10 รางวัลนะครับผม1 2 3เอ้ย5 รางวัล4 5นะครับผม5 รางวัลนะครับผมอันนั้น เดี๋ยวขอ เอาตัวซื้อแลกพอยต์แป๊บ ไว้คนดูด้วยนะครับ ทานตะวันซันเดย์ ชื่อไม่ใช่หรอรายชื่อค่าไม่ใช่หรอมันถึงจะได้ มันต้องมีรายชื่อติดนี่ มันถึงจะได้ปะ ครับ นี่ผมมานี่แล้ว อ๋อเราจะไปบอดแมวต่อ ที่ได้รางวัลเมื่อคืนนะ ผมจับไปแล้วชื่อคนที่ได้รางวัลเมื่อคืนอ่ะ อันเนี้ย โนลิมิตหัวเอ้ยทำไมมีแต่หัววะ ทำไมมีแต่หัว ตัวน้องข้าวอ่ะ ไอ้กางเกงกับเสื้อ เดี๋ยวผมบอกพวกมันไปเสิร์ฟให้ <laughs> ทำงานพรุ่งนี้มาดึกๆอ๋อโอเคฝันดีราตรีสวัสดิ์พวกมันชอบเสิร์ฟดึกๆโอ้โห เสิร์ฟดึกๆเมื่อวานนี่หว่ากิจเมื่อวานเนี้ย โอ้ต้องไปทวงทีมงานแล้วไอ้ ทีมงานลืมให้โค้ดเนี่ยเมื่อวานเนี้ย โอ้เสียใจว่ะ เราต้องไป สู้มั่งอะไรเงี้ยถ้าแบบขยับสูงไปเลยลูดไปเลยเงี้ยไอ้แค่แม่งหาคนไปจับยาก หาคนจับหาคนสู้เรายากจริงๆเฮ้ยใครไปฆ่า ใครไปบาทไงวะตัวไม่กี่บาทหรอกนู่นมันต้องเวล200บวกนู่นมันถึงจะได้ตังค์ เวล200บวกเนี่ยมันถึงจะได้ตังค์ให้เด็กๆเขาเล่นมากคุณสิทธิ ให้แบบรุ่นใหม่ ชั่วไป ชั่ว เล่นมา3ตัวเนี่ยของไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยไม่อีล้าค่าอีลมเลย วันนี้ไม่ได้เล่นกันเหรอคุณปักคุงคุณสิทธิไม่เห็นมีชื่อค่าตุ้งนิ้งตุ้งนิ้งตุ้งนิ้งเลย ธงทอง พอแล้ว เอามาใหม่ <laughs> มันใส่ได้ยาตัวละอันเองเนี่ยเห็นว่านี่ก็ใส่ไปแล้วเนี่ย มันใส่ได้ตัวละอันไง นี่ก็ครบแล้วนะชามอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมตีบวกชุดแป๊บนึงขอบคุณสำหรับชามนะครับผมขอบคุณนะ เดี๋ยวผมจะเอาชามอันนี้แหละไปเป็นตัวกำเนิดเฉิดฉาย เกม อ๋อวอดก้าอ๋อเออของคุณวอดก้าเป็น โอ้แล้วนี่ใครจะไหววะเนี่ย <laughs> มีด200บวก12เลยเหรอ ไอ้ผมยังไม่เห็นเลยเนี่ย ก่อนรอแป๊บหนึ่ง ผมไม่ค่อยบอทหรอกจริงผมจะบอทแค่ใน stream แหละเวลแค่ไหนก็แค่นั้นหลัง stream ไม่ได้บอทเลยผมไม่ได้บอทเลยหลัง stream อ่ะมันเปลืองคูณ คือผมจะบอทแค่หมดคูณนั่นคือก็พอเลย stream กางเกงขาดกางเกง กางเกงกับรองเท้าอ่ะไม่มี เดี๋ยวขออนุญาต เข้า มาสร้างตัวแป๊บ สวัสดีคนดูนะครับผม ผมเอาของแป๊บอ่ะ เคว้งแล้วกูทีนี้ ไม่มีหอมหอม <laughs> ไม่มีหอมหอมปั้นตัวใหม่แล้วเคว้งเลยทีเนี้ยคูณหมด คูณก็ไม่มี โอ้ยมีแต่อะไรก็ อ๋ออยู่ใจแล้วไง เอ้ยไหวผมล่ะ ผมสวบแตกแล้วนะบอกเลย เป็นสายลักเลย ตื้อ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 สวัสดีคนดูนะคะอย่างเนี้ย ต้องทำใจเลยในเรื่องบอร์ดอะซิลอ่ะถ้าแบบว่าต้องทำใจเลยแหละเรื่อง แต่เราไม่มีบทเลยนะ <laughs> เฮ้ยเราอยู่แบบไร้ซึ่งบทอ่ะ มันจะดี ตรงไหนไปแล้วเนี่ย <laughs> กูละท้อแท้ สัตว์เอ้ยดูดิ วันนี้ไม่ได้เล่นกันเหรอคุณปักคุงคุณสิทธิไม่เห็นมีชื่อค่าตุ้งนิ้งตุ้งนิ้งตุ้งนิ้งเลย ธงทอง ผมยังไม่ได้ไปส่องดูเลยนะ เดี๋ยวไปขอชมของบวก12หน่อยวะยังไม่ค่อยได้เห็นนะน้อยคน เห็นน้อยคนนะที่จะตีบวก12อ่ะเต็มที่ผมให้สูงสุดเต็มที่เลยอ่ะบวก10บวก4นะครับผมไปครับเป็นของใคร ไป ตัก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 เป็นคุณ สะมี ขอไปดูวิกกี้ทีว่ะ ไม่รู้ดิ สวัสดีคนดูนะครับเอ้ยทำไมแอร์มันเนี่ย มันไม่ขึ้นแล้วเหรอวะไม่หรอ อ่ะ กางเกงกับเสื้อไม่มีเลยเหรอวะ คุณวอตเก้า <laughs> เฮ้ยโอ้โหเรานี่ยูเฟกนี่ ไปฆ่าคุณวอตก้าได้ไงวะเนี่ย ขยับแบบลูดทีเดียวเลย เดี๋ยวจะว้าวุ่นกันนะในเรโทรอ่ะ เดี๋ยวก็เหลือแต่ เดี๋ยวจะเหลือแต่คาริโซ่อ่ะดิ ในเซิร์ฟอ่ะ จะต้องให้ถึงมือผม นี่นะสบายกูแหละทีนี้ กูไปนี่ได้แล้ว ทานตะวันซันเดย์ ใครเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ทางฝั่งเทเลมีเงินอะไรเงี้ยอำนาจเงินเยอะอะไรเงี้ยแต่ทำของแบบรูดไปเลยที่มันพายืนเมืองไวเกินนะแบบที่คุณสุทธิบอกอ่ะ มันยืนเมืองไวเกิน <laughs> เดี๋ยวผมไปปั้นเบอร์ก่อน วันนี้ผมจะไปปั้นเบอร์นะบอกแอด หนึ่ง นี่ธาตุทองธาตุทอง หนึ่ง สอง คนดูด้วยนะครับ พึ่งพร้อมแว้นเลยคุณสุปกรณ์อ่ะ ก็คุณฟาทาราอะไรไม่รู้ เจสซี่5678นะครับผมคุณเฟกยูเฟกนะครับผมบูเลเบิล นิโคลายนะครับผมสมินอฟ มันก็ขยัน นี่จัง กินตรงไหนไปแล้วเนี่ย <laughs> กูละท้อแท้ สัตว์เอ้ยดูดิ ผม ไปครับ ตอบก่อนเดี๋ยวกูตกงาน ไอมาเบลครับคนที่สอง ครับคนที่สามครับผมเงิน จับ รางวัล ของก็มีอะไรเล่นวะ ขั้นเบอร์แต่ เฮ้ยเมื่อวานเขาทีมงานลืมไอ้นี่ให้เรานี่ <coughs> เมื่อวานเขาลืมให้หอมหอม
ถ้าไม่ดูจอก็เท่ากับกดคูณฟรี20 นาทีก็นอนกับพื้น พวกขยันวิ่งตีแต่
มาครับใส่หมวกกันแล้ว160ซื้อนี่แป๊บหนึ่ง ขอโค้งแป๊บหนึ่งขออนุญาตโค้ง ครับคนแรกครับผมเงินรางวัล100 บาทคนแรกนะครับผมจะเป็นใคร ปั๊บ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 ไปครับเป็นคุณ บูเลเบิลนะครับผมโอ้ แก้มใครเนี่ย นี่ชัวไปทีนึงตัวใครวะ ประมาณ 2,000 กว่ารายชื่อนะครับผม มีประมาณ 2,000 กว่ารายชื่อนะครับอ๋อ ให้ผมแชร์เหรอก่อนหาตังหายาแดงรอก่อน บอส อะไรวะ อะไรวะ ล้านห้า มีแต่เสื้อหัว กางเกงรองเท้าไม่ บูลลี่ว่ะเสียใจ เฮ้ยมาบูลลี่ลูกน้องได้ไงวะ โห ขอเก็บเวลสัก 2-3 วัน อลิหรือคู่ต่อสู้เราแข่งพอหรือเปล่าที่จะทำของอย่างนี้ไง ถ้าแบบไม่แข่งพอก็ไม่ต้องไปทำหรอกขนาดนี้มันดูแบบ ไอ้นี่เกินไปไง เราจะเล่น skill 3 ขายคอร์สเดี่ยวคอร์สแยก เซอร์ เมื่อคุณราฟาเอลอยากให้ผมไปเล่นเบอร์ ผมก็จะไปเล่นเบอร์ เดี๋ยวผมเข้าพักแป๊บหนึ่ง ปิดไว้อยู่แล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าคุณปังแล้วคุณปังผมก็ว้าวุ่นเลยทีเนี้ยจะมาตีกับใครละทีเนี้ย ฮะ หลอกให้เชื่อแบบว่าเห็นมีตังไงหลอกให้เชื่อนู่นนี่นั่น คนก็เชื่อคนมีตังก็เชื่อไปแล้วก็หลอกเอาของมาขาย ผมไปครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คนที่9เป็นคุณอังสุมาลินนะครับผมเฮ้ยเบอร์ตัวตึงครับผม